สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนพัฒน์ เหยิดรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทของเครือข่ายคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง เครือข่ายท้องถิ่น หรือเครือข่ายแลน ชื่อเต็มก็คือ Local Area Network เป็นเครือข่ายระยะใกล้ ซึ่งเชื่อมต่อโดยใช้สายเคเบิล นิยมใช้ในบริษัทหรือมหาวิทยาลัยต่างๆ สอง เครือข่ายระดับเมืองหรือเครือข่ายแมน ชื่อเต็มก็คือ Metropolitan Area Network เป็นเครือข่ายขนาดกลาง และเป็นรูปแบบของรัฐต่างๆในอเมริกา สาม เครือข่ายระดับประเทศหรือเครือข่ายแวน ชื่อเต็มก็คือ Wide Area Network เป็นเครือข่ายระยะไกล ควบคุมทั้งประเทศ ตัวการสื่อสารคือ ดาวเทียม เครือข่ายประเภทนี้เป็นเครือข่ายแบบอินเทอร์เน็ต สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ